เราจะต่อดอกแถวที่1นะคะ ก่อนที่เราจะต่อดอกแถวที่1เนี่ยมันจะต้องมี1ดอกที่เป็นดอกเสร็จสมบูรณ์ทั้ง4ด้าน แล้วถ้าเป็นการต่อแถวที่1มันจะเป็นการต่อด้านเดียว ถ้าต่อด้านเดียว จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ นะพอจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เราถักตามลายออกมาก่อน แล้วเราใช้ด้านเดียวค่ะ ด้านที่4ในการต่อ งานก็จะมาจบ ตรงจุดเริ่มต้น อันนี้ดอกที่2นะคะ ต่อกับดอกที่1ดอกที่3ต่อกับดอกที่2ก็ต่อหน้าตาเหมือนกัน ด้านที่ต่อมันจะต่อตรงโซ่ที่เป็นโซ่15โซ่7โซ่7แล้วก็ตรงปุ่มปุ่มนี้จะเป็นโซ่5อันนี้โซ่7โซ่7แล้วก็ตรงนี้เป็นโซ่15เวลาต่อเสร็จแล้ว ไหมเรายังไม่เก็บนะคะ เราจะทิ้งไว้แบบนี้เผื่อเวลาเรามีการต่อผิดเราจะได้แก้ไขได้ ตัดไหมเผื่อไว้แบบนี้ค่ะ ดูรายละเอียดวิธีการต่อข้างในได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ต่อดอก ต่อแบบเฉียงคอวี รหัส MF142 EP นี้เป็น EP 3 เราจะมาต่อดอกแถวที่1นะคะจำนวนดอกที่ใช้ในการต่อแถวที่1ทั้งหมดจะใช้ดอกสี่เหลี่ยม จำนวน10ดอกค่ะ แถวที่1ที่เราจะเริ่มต่อนะคะ จะเป็นแถวนี้นะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นด้านหน้า งานมันจะวางทับกันนะคะ เวลาเรานับดอก ตรงนี้มันจะทับกันอยู่นับ2 4 6 8 10ต่อเป็นเส้นยาวออกมาค่ะจำนวนทั้งหมด10ดอก ก่อนที่เราจะต่อเป็นเส้นยาวออกมานะคะ เวลาต่อจริงๆมันคือการต่อเส้นยาวปกติแบบเนี้ยแต่เวลางานจะเอาไปใช้มันจะเป็นแนวนี้ นี่นะคะ เวลาต่อเราจะต่อด้านนี้ มันจะเป็นการต่อด้านเดียวทั้งหมดเลยนะคะ จุดที่มันจะเชื่อมต่อ มันจะเชื่อมต่อ ตรงเส้นยาว เส้นยาวตรงนี้เป็นโซ่15อันนี้เป็นโซ่7อันนี้เป็นโซ่7นะคะ จุดที่1จุดที่2จุดที่3ตรงนี้เป็นโซ่5นะคะ จุดที่4จุดที่5จุดที่6แล้วก็จุดที่7เวลาเราจะต่อเส้นยาวตรงนี้นะ มันเป็น เส้นยาวเป็นโซ่15เวลาเราถัก เราจะถักชิ้นงานที่เราเอาไปต่อเนี่ยแค่โซ่ตัวที่7ตัวที่8มันจะมาเชื่อมต่อ เหมือนกันตรงนี้ถ้ามันเป็นโซ่7เราจะถักชิ้นงานของเราแค่โซ่3เอาไปเชื่อมต่อมันจะเป็นตัวที่4นะคะ ส่วนตรงนี้ที่มันเป็นปุ่ม ตัวนี้เป็นโซ่5เวลาเราถักเชื่อมต่อเราถักชิ้นงาน ชิ้นงานเราคือชิ้นงานนี้ที่จะเอาไปต่อ ถักถึงแค่โซ่ที่2ตัวที่3จะเชื่อมต่อ ตอนเชื่อมต่อใช้ดึง C ค่ะ มันจะมี1ดอกที่ถักสำเร็จแล้วนะคะ ทุกมุม ดอกที่เราจะเอามาต่อถ้าเป็นการต่อด้านเดียวนะ จุดที่เราเริ่มต้นมันจะอยู่ด้านนี้ ให้เราถักมานะคะแล้วนับด้านนี้เป็นด้านที่1อันนี้ด้านที่2อันนี้ด้านที่3เราจะเอาด้านนี้ต่อค่ะด้านที่4เวลาต่อ คุณดูงานนะด้านนี้มันเป็นด้านที่โชว์งาน ส่วนด้านนี้เป็นด้านผิดด้านผิดหน้าตาชิ้นงานจะไม่สวยนะคะมันจะเป็นนูนออกมาแบบนี้ ด้านถูกงานจะสวยกว่าจะเรียบเนียน เวลาเราต่อเราจะต้องหันด้านหลังชนกันด้านที่ไม่โชว์งาน จับตัวนี้เงยขึ้นมาค่ะ แล้ววางประกบ จุดเชื่อมต่อจุดแรกจะเป็นตรงที่เป็นโซ่15ชิ้นงานที่เราถักอยู่จะหันเข้าหาตัวเราอันนี้เป็นชิ้นงานที่เราจะเอาไปต่อมันจะอยู่อีกด้านหนึ่ง หันหลังชนกัน จุดเชื่อมต่อจุดแรกตรงโซ่15ให้เราถักโซ่7พอโซ่7เสร็จแล้วนะคะจุดเชื่อมต่อเราแทง แล้วเราดึงผ่าน โซ่ตัวนี้จะเป็นโซ่ตัวที่8แล้วเราก็ถักต่อให้ครบ15 9 10 11 12 13 14แล้วก็15พอครบ15เสร็จแล้วปล่อยชิ้นงานที่เราจะเอาไปต่อจับชิ้นงานที่เรากำลังถัก ถักกีบต่อ กีบเราจะเป็นพันหัวเข็ม4ครั้งนะคะ จุดที่ไม่มีการเชื่อมต่อเราถักลายให้จบเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นการถักกีบ พอ4คอ3ตัวนะคะรวบเข้าด้วยกัน พอรวบเข้าด้วยกันเสร็จแล้วจุดเชื่อมต่อจุดที่2จะเป็นโซ่7เราก็ถักโซ่3ชิ้นงานประกบกันอย่าให้บิดนะคะ นี่นะ ด้านหลังชนกัน แทง ดึงผ่านเป็นโซ่ตัวที่4 5 6 7พอได้ครบเสื้อ7โซ่7เสร็จแล้วจับงานเราค่ะ หมุนหัวเข็ม4ครั้ง ถักกีบ คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะคะ ตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนแล้วคลิปที่ออกมาแต่ละ EP ข้อมูลจะไม่ซ้ำกันแนะนำให้คุณดูข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะถ้าคุณกดข้ามคุณอาจจะมองไม่เห็นตัวเทคนิคที่มีบอกไว้ ดูคลิปให้เข้าใจก่อนนะคะ โซ่3นะคะตรงนี้เป็นโซ่7เราถักโซ่3ชิ้นงานเรา ตำแหน่งตรงการแทงดึงผ่านเป็นโซ่4 5 6แล้วก็7จับงานที่เราถักอยู่ถักกีบ เวลาถักใช้ดันหัวเข็ม มันจะทำให้เราได้ตัวพอสี่คอที่ยาวเสมอกัน ถ้าคุณดึงขึ้นมางานคุณจะไม่เท่ากัน คุณต้องใช้วิธีถักการดันหัวเข็มยาว แล้วก็ใช้สะบัดข้อมือนะคะ ตอนที่เราหมุน นิ้วนี้จะเป็นตัวประคอง รวบเข้าด้วยกัน เราก็ดูชิ้นงานที่เราจะเอาไปต่อ ต่อไปจุดที่เชื่อมต่อมันจะเป็นตัวปุ่ม ปุ่มตรงนี้เป็นโซ่5เวลาเราจะเชื่อมต่อโซ่5เราก็ถักโซ่2นะคะ3 4 5เราถักโซ่ตัวนี้ก่อนนะเนี่ยโซ่ที่โยง แล้วทำปุ่มตัวนี้ก่อน แทงลงไปตรงจุดรวบ single crochet งานที่เราถักอยู่เป็นซิงเกิลนะคะ ถ้าเป็นโซ่5เราก็ถักโซ่2เชื่อมต่อตรงปุ่ม แทง ดึงผ่านเป็นโซ่ตัวที่3ถักอีก2ตัวโซ่4โซ่5ถักซิงเกิลต่อไปโซ่5จุดที่ไม่มีการเชื่อมต่อเราถักตามลายเดิม แล้วเราก็ถักตัวกีบเป็นพอ4คอ คลิปนี้เป็นคลิปที่3แล้วนะคะวิธีการถักดอกสี่เหลี่ยมดูได้ที่ EP 1วิธีถักดอกสามเหลี่ยมดูได้ที่ EP 2แนะนำให้คุณถักดอกไว้แล้วมาทยอยต่อจะไวกว่าถักไปแล้วต่อไปนะคะถักทีละดอกแล้วต่อจะทำให้เราเบื่อในการถัก ต่อไปเป็นโซ่7นะคะเราก็ถักโซ่3เชื่อมต่อ ดึงผ่าน โซ่3รวมกันทั้งหมดได้โซ่7ถักกีบเราค่ะ ถ้าคลิปมันไวไปคุณก็กดหยุดนะคะ ดูไม่ทันคุณก็กดย้อน ดูให้เข้าใจก่อน แล้วลงมือถักค่ะรับรองคุณถักได้ ไหมที่ใช้ หัวเข็มที่ใช้ แรงมือในการถักมีผลกับชิ้นงานนะคะ ตรงนี้เป็นโซ่7เราก็ถักโซ่3ดึงผ่านเป็นโซ่ตัวที่4 5 6 7ถักกีบ แล้วเราก็รวบเสร็จแล้ว อันนี้มันเชื่อมต่อ3แล้วนะคะ ต่อไปเชื่อมต่อโซ่ยาว ถักโซ่7ดึงผ่านเป็นโซ่ตัวที่8แล้วถักให้ครบ ทั้งหมดตรงนี้มัน15ถักอีก7ค่ะ3 4 5 6 7มันจะได้ออกมาเป็นโซ่ยาวแบบนี้ แล้วเราก็ถักกลีบต่อ จุดไหนไม่มีการเชื่อมต่อเราถักเหมือนเดิม แล้วงานจะไปจบเอาตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ลักษณะการต่อออกมาชิ้นงานก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ จุดที่มันเชื่อมต่อจุดที่1เป็นเส้นยาว จุดที่2ที่3ที่4ที่5ที่6แล้วก็ที่7ดอกต่อไปดอกที่3เวลาต่อก็จะเหมือนกับดอกนี้ที่เอามาต่อดอกที่1เราต่อยาวออกมาเรื่อยๆจนได้จำนวนทั้งหมด10ดอกค่ะ อันนี้เป็นดอกที่1นะคะ ต่อด้านเดียว ดอกที่2ดอกที่3ก็จะต่อเหมือนดอกที่2ค่ะ ต่อด้านเดียวยาวออกมาเลย จุดที่ไม่มีการเชื่อมต่อ เราก็จะถักเหมือนเดิมให้ครบลายนะ เราต่อตรงถึงแถวที่มันเป็นโซ่15อีก3กลีบถักเหมือนเดิม แล้วงานมันก็จะวนมาจบตรงจุดเริ่มต้น ตรงที่เป็นจุดเริ่มต้นตัวนี้นะ ตรงที่บน กลีบรวบ อย่าลืมว่าตรงนี้ต้องเป็นโซ่5แล้วมีปุ่ม คุณต่อมาเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมด จำนวนที่ใช้แถวที่1คือ10ดอกค่ะ EP ที่2เราจะมาต่อแถวที่2กันนะคะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักผังลายทั้งหมดจะมีลงไว้ที่เว็บไซต์ จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะคุณสามารถตามไปดูที่เว็บไซต์ได้ ช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์ก็อยู่ตรงใต้เว็บไซต์เช่นกันนะคะแล้วก็ตรงที่ ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเช่นกัน พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ